ถามถึงพรีเซนเตอร์บ้างล่าสุดมิสที
ค่ะ มิสทีนมิสทีน
ค่ะ
มีคนงงว่าเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางมิสทีนหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะจะบอกว่า target ของตุ๊กกี้คืออยากรวยเหมือนตุ๊กกี้ต้องเป็นสาวมิสทีนค่ะ มีคนถามผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนลิปสติกหรือเปล่าแป้งหรือเปล่ามัสคาร่าไม่ใช่เลยค่ะคือจะบอกว่า
เป็นธุรกิจ
โฆษณายังไม่ออกมาเป็นธุรกิจค่ะก็ตุ๊กกี้อดีตเคยเป็นสาวมิสทีนมาก่อน ผู้บริหารของมิสทีนก็เลยไปรื้อประวัติมาอ๋อเป็นสาวมิสทีนก็เลยได้ร่วมกับเขาไม่ได้ขึ้นบอร์ดไม่ได้ขึ้นแบบ ใหญ่ๆเหมือนเขาหรอกค่ะหาไม่เจอเราจะไปตาม Facebook คนทุกคน
ได้
หลายคน
ค่ะ
ข่าวว่า
จะเข้าใจว่าแบบพี่ตุ๊กใช้เครื่องสำอางพี่ตุ๊กกี้จะสวยพี่ตุ๊กกี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะอยากรวยเหมือนตุ๊กกี้แต่บังเอิญว่ามันนั้นช่างเขาดีมากวิชาความรู้ที่มีอยู่งัดออกมาหมดเลยก็เลยนะคะได้เท่าที่เห็นนั่นนะคะ
ได้ข่าวว่าค่าตัวนี้เท่าๆกับพี่อ้ำเลยน้องญาญ่าเลยอะไรอย่างงี้
เข้าไหมไม่เคยถามเขาสิไม่เคยถามเขาแต่ถามว่าพอใจมากนะคะก็ได้รถทัวร์ให้พ่อคันหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะติดตามได้ตามอินสตาแกรมของตุ๊กกี้ซื้อรถทัวร์ให้พ่อเพราะว่านี่แหละค่ะมิสทีนนี่แหละค่ะ
เพราะว่าพ่ออยากได้หรือว่าไงคะเออ
จริงๆแล้วครอบครัวหนูเนี่ยผูกพันมากับคือหนูโตมาด้วยรถเมย์ค่ะรถเมย์คือรถสองแถวนะคะปรากฏว่าคุณก็บอกคุณพ่อว่าคุณพ่อยังประกอบอยากประกอบอาชีพนี้อยู่ไหม
อืม
ก็ว่าอยากก็เลยว่างั้นเดี๋ยวหนูเปลี่ยนแปลงจากรถสองแถวนะคุณพ่อนะเป็นรถทัวร์เลยคุณพ่อก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณพ่อค่ะ
ขับคุณพ่อขับเองใช่ไหม
คุณพ่อดูวินค่ะคือจะออกวันไหนกี่โมงกลับเข้าบ้านกี่โมงแต่ว่าพี่ชายเป็นคนขับและแม่เป็นกระเป๋ารถเมล์ค่ะ
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะดีใจมากไหม
คุณพ่อดีใจมากแล้วก็หนูเพิ่งกลับไปบ้านมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วค่ะไปดูคุณพ่อโทรมาดูผลงานว่ารถถึงบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเต็มที่ กับสิ่งที่ลูกอยากให้เป็นนะคะ
พี่ตุ๊กกี้จะมีโอกาสได้นั่งไหมคะโดยสารจริงๆเลยอะ
ไปนั่งมาแล้วค่ะไปนั่งมาก็ดีใจมากคนชอบขึ้นรถตุ๊กกี้เพราะอะไรก็ไม่รู้เขาอยากดูชิงร้อยชิงล้านว่าเปิดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลยค่ะ
ในอนาคตจะซื้ออีกไหมคะ
จะมีเพิ่มอีกสองสามคันไหมคะพี่
ก็หนูบอกคุณพ่อว่าถ้าคุณพ่ออยากได้อีกคันหนึ่งนะคุณพ่อต้องเอากำไรจากการเก็บค่าโดยสารคันนี้ไปซื้อ
ค่ะ
ถ้าไม่พอหนูเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะซื้อห้องบินเลยไหมพี่
ไม่แต่แล้วมีคนแซวในอินสตาแกรมว่าเป็นลูกหลานของเจ๊เกียวยังอันนี้
มีแผนจะสร้างต่อยอดไปแบบตุ๊กกี้ทัวร์อะไรอย่างงี้ไหมพี่
ก็ความฝันค่ะอยากให้คุณพ่อยิ้มเต็มปากตอนนี้คุณพ่อเดินไม่ติดบ้านแล้วว่าเดินกอดอกโชว์ <laughs> ก็อยากให้ความฝันพ่อเป็นจริงค่ะ
สกรีนข้างคันเป็นรูปพี่เลยไหมคะ
อยากตอนแรกไม่สกรีนตอนแรกอยากสกรีนมากแต่ว่าเจ้าของวินนะคะบอกว่าเอาสีตามที่เราทำมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็คือเขียวขาวค่ะนะคะอยากทำแต่ว่าเขายิงถูกคนก็เลยไม่ทำดีกว่า
นี่ค่าตัวพี่ตุ๊กกี้ก็
ตุ๊กกี้คะขอถามเรื่องรายการของพี่ตุ๊กกี้เหมือนแบบว่าจะหลุดผังอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วคำว่ารายการตุ๊กกี้ตุ๊กกี้โชว์อยู่ช่องเคเบิลนะคะของ Workpoint TV นะคะก็ทุกวันพุธ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะคะส่วนรายการล้วงลับตับแตกโชว์ตอนนี้เราเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นรายการดาวท้าดวลค่ะ ถามว่าหลุดผังเราไม่หลุดผังแต่เราเปลี่ยนชื่อค่ะ เราจะ
พิธีกรอยู่เหมือนเดิม
เป็นพิธีกรคู่กับพี่กิตเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนั้นที่วันแถลงข่าวช่อง9ที่พี่กิตขึ้นคนเดียวว่าตุ๊กกี้แต่งหน้าผีเป็นของรายการวงคำเหลาซิทคอมก็เลยไม่อยากไปขึ้นว่าสงสารพี่กิตเขายืนข้างผี
ที่ทำเพราะอะไรถึงต้องเปลี่ยนรูปแบบคะเพราะแบบเก่ามันไม่ดีหรือว่ายังไง
เออแบบเก่ามัน
เหมือนคุณปัญญาเขาชอบสิ่งใหม่เข้ามาเรื่อยๆค่ะอันไหนอย่างเราจะมีกำหนดว่า ซีซั่นนี้จะออกแนวไหนแล้วครบ10เทปปุ๊บเปลี่ยนซีซั่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ความเบื่อหน่ายค่ะ
ส่วนตัวเราซีเรียสไหมครับพี่การเปลี่ยนแปลง
เสียดาย
ทำทุกอย่างเพื่อเงินเขาคุณปัญญาบอกว่าทำไปเลยจ้างให้ทำแล้วก็ทำไปก้มหน้าทำไปแต่ว่าเป็นคนมีความสุขในการทำงานอยู่แล้วค่ะให้ทำเนี่ยไม่ค่อยเก่งงานไม่เรียกอะไรงานน้อยก็เอางานหนักก็สู้งานเบาเท่าไหร่วิ่งหัวชนเลยค่ะ
อยากสวยอยากรวยต้องเอาพี่ตุ๊กกี้เป็นตัวอย่าง
อยากสวยไม่สวยไม่สวยไม่สวยตั้งแต่มีเงินมานี่ก็ไม่สวยนะคะก็ยังเป็นหน้าอย่างนี้แต่เข้าวงการก็ ตั้งใจค่ะทำทุกอย่างเพื่อความฮาของทุกคนค่ะ
ไม่คิดจะทำอะไร
รูปแบบรายการเป็นยังไงคะ
รูปแบบก็เป็นแบบใครที่เป็นคู่ซีดาราค่ะมาแข่งกันอาทิเช่นกันเดอะสตาร์มาคู่กับโตโน่แข่งจีบสาวให้ดูหน่อยเรามีคณะกรรมการ3คนคอมเมนต์ค่ะก็อย่างเงี้ยมันจะความสนุกจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ